ครับ คือ ยี่สิบเอ็ด เมษา เพราะนั้นหลัง ยี่สิบเอ็ด เมษาแล้วเนี่ย เหตุการณ์เกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ก็จะดีขึ้น ก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นน่าจะมีแนวโน้ม สบายใจได้ว่า สุขภาพของบ้านเมืองก็จะดีขึ้นนะครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยน่าจะน้อยลง จะมีจุดเสีย ตามมาอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องเกี่ยวกับ พระเดช พระเดชเดิมคือดาวอังคารเนี่ย ดวงเมืองเกิดวันอาทิตย์ บริวารอายุเดช เดชคืออังคารเนี่ย มันจะกลายเป็นกาลกินีจรหลังจากวันเกิดดวงเมือง พออายุย่างบวกหนึ่งไปเนี่ย จาก สองร้อยสามสิบแปด เป็น สองร้อยสามสิบเก้า ปีเนี่ย ไอ้ไอ้อังคารเนี่ยเป็นกาลกินีจร นะครับ เพราะนั้นน่า น่าคิดน่ากลัวสำหรับการที่ บ้านเมืองจะไม่ ไม่น่าเกรงขามอีกต่อไป รัฐบาลก็จะอยู่ยากขึ้นน่ะ หรือไม่น่าเกรงขาม คือประชาชนที่อยากจะเดินขบวนหรืออยากจะต่อต้านรัฐบาลก็จะกล้าทำได้มากขึ้น เพราะนั้นก็จัดว่าเป็นเรื่องของ การเสียอำนาจมากกว่า หรืออำนาจจะอ่อนลงนะครับ อังคารเป็นกาลกินีจร เพราะนั้นเราก็ต้องมาระวังเกี่ยวกับดาวอังคารเนี่ยนะครับ ดาวอังคารจะเข้าทับลักดวงเมืองเนี่ยวันที่แปด วันที่แปดสิงหา และจะถอยกลับมาวันที่เก้าตุลา เพราะนั้นระหว่างแปดสิงหาถึงเก้าตุลาเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่รัฐบาลน่าหนักใจ หรือการปกครอง จะอ่อนแอหรือหย่อนยานลง น่าหนักใจ หรืออีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดธันวา ยี่สิบเจ็ดธันวาปีหกสามเนี่ยจนถึงยี่สิบสี่กุมภาปีหกสี่เนี่ย ซึ่งอังคารก็ยังเป็นกาลกินีจร ก็จะเดินย้อนกลับไปทับลัคนาอีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นมีช่วงที่ต้องน่า น่าหนักใจหรือน่าต้องระวังอยู่สองช่วง คือวันที่แปดสิงหาหกสาม ถึงเก้าตุลาหกสาม และยี่สิบเจ็ดธันวาหกสามถึงยี่สิบสี่กุมภาหกสี่ ก็เป็นสองช่วงนี้เท่านั้นที่น่าห่วงเกี่ยวกับเรื่อง การบริหารของประเทศหรือการปกครอง ดวงของท่านผู้นำเนี่ยก็อยู่ในอาการที่ค่อนข้างจะลำบากและน่าเป็นห่วง คืองานเนี่ยทำไปแล้วมันไม่มีผลดีเท่าที่ควรอ่ะมีแต่มรสุมใช้คำว่าท่านเจอมรสุมอยู่เรื่อยๆหรือเหมือนรถยนต์ที่ขับบนดินลูกรังเนี่ยมันก็ขอกแขกขอกแขกไม่ไม่ได้ไปเรียบๆเหมือนกับ ที่ควรจะเป็นและที่ท่านอยากจะเป็นน่ะเพราะนั้นผมว่าท่านท่านอยู่ด้วยความยากลำบากนะครับและช่วงนี้คือดวงท่านเนี่ยไม่ถูกกับดาวเสาร์นะครับท่านเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด ท่านเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาปีสองพันสี่ร้อย เก้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งช่วงนี้ท่านน่าจะมีแนวโน้มว่าท่านน่าจะป่วยเพราะว่าจะเป็นจังหวะชีวิตที่นับไปแล้วมันอยู่ตรงนี้พอดี นะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนะดาวอายุของท่านเป็นกาลกินีเพราะนั้นท่านเริ่มมีโอกาสจะป่วยอยู่ในช่วงเนี้ยนะครับคือตอนอายุหกสิบเจ็ดเนี่ย คือนับจากวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาปีหกสามไปจนถึงยี่สิบเอ็ดมีนาปีหกสี่เนี่ยที่ท่านอยู่ในช่วงอายุหกสิบเจ็ดเนี่ย ท่านมีแนวโน้มว่าน่าจะป่วย นะครับและ ถ้าเรื่องของงานเนี่ย คงคงไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าท่านมีดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่และดาวเสาร์ของท่านเนี่ยเสาเดิมของท่านเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะของดวงท่าน เพราะนั้นเวลาเสามันขึ้นมารังแกตอนนี้มารังแกท่านในเรื่องงานเพราะนั้นงานยังไงท่านก็ไม่ราบรื่นนะครับ จนกว่าวันที่ห้าธันวานะดาวเสาร์ถึงจะออกจากเรือนการงานไปนะครับซึ่งถึงตอนนั้นก็คงจะถูก ถูก ต่อต้านนะเยอะทีเดียวโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่แปดสิงหาละ อ๋อแน่นอนคือ
เดือนไหนอะไรยังไงคะ
จากวันที่สิบกันยาละตลอดไปละ สิบกันยาไปจนถึงสิบกันยาหกสามไปจนถึงสิบห้าเมษาหกห้าเลยปีครึ่งนะครับที่อังคารที่ดาวราหูเนี่ยมาเข้าตรงเนี้ย นะครับราหูเนี่ย เข้าตรงนี้คือวันที่สิบนะฮะผ่านตุกนี่คือสิบกันยาเพราะนั้นหลังสิบกันยาเนี่ยตก เพราะนั้นไอ้สภาพเศรษฐกิจตกเนี่ยจะบีบทำให้รัฐบาลน่ะอยู่ยากหรือทำงานก็ยาก สำหรับไวรัสนั้นผมก็อยากจะพูดว่ามีแนวโน้มว่าน่าจะดีขึ้นหรือเบาลง เพราะนั้นก็คงจะไม่น่าเป็นห่วงเหมือนกับในขณะนี้นะครับ เพราะนั้นหลังจากวันเกิดคือกลางเดือนเมษาไปแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้น เฉพาะไวรัสนะดีขึ้นนะครับ
คนไทยได้ยิ้มออกในเรื่องนี้
ครับผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ
จะหมดไปในปีนี้เลยไหมคะอาจารย์
ไอ้เรื่องหมดหมดหรือไม่หมดเนี่ยนะครับ มันก็พูดยากเพราะว่าถ้าเราพูดจากเฉพาะเมืองไทยนะ ถ้าพูดเฉพาะเมืองไทยเนี่ยเราเบาลง แต่จะหมด ถ้าคุณรวมไปถึงฝรั่งเศสหรืออิตาลีด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมจะยืนยันยากเพราะว่าเราไม่มีดวงของประเทศฝรั่งเศส เอาพูดจากดวงไทยเนี่ยดวงของคนไทยเนี่ยดวงเมืองของเมืองไทยเนี่ยเมื่อดาว อายุเดิม เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ไม่ไม่เป็นกาลกินีละก็น่าจะเบาลงละ
มาถึงเรื่องการเมืองค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะปีนี้
โอ้ผมก็ต้องบอกว่า การเมืองถ้าดูรวมกับดวงของท่านนายกแล้วเนี่ยต้องบอกว่ายุ่งยาก สับสน อลหม่านและแตกความสามัคคีกันอย่างมากมายนะครับก็ถึงถือว่าหนักขึ้นดีกว่า หนักขึ้นหรือแย่ลงนะครับหรือแย่ลงจะมีปัญหาต่างๆมากขึ้นที่รัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดไปจนถึงต้นปีหน้าเลยครับ
อืมค่ะเรื่องเศรษฐกิจค่ะปากท้องประชาชน
ฮะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็ตกต่ำรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับนับตั้งแต่วันที่สิบกันยาปีหกสามเป็นต้นไปเนี่ยเศรษฐกิจก็จะวุ่นวายหรือรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะสินค้าบางตัวก็จะ หาซื้อได้ยากครับหาซื้อได้ยากน่าห่วงครับไม่มีของที่จำเป็นที่จะ ขายหรือจำเป็นที่ต้องใช้เนี่ยก็หายากครับก็ขาดตลาดนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ครับ
สังคมค่ะเรื่องสุดท้ายสังคมไทยจะเป็นยังไงคะ
คนก็จะจนมากขึ้นนะ
อืม
นะฮะคนจนมากขึ้นปัญหาใหญ่คือโจรผู้ร้ายก็น่าจะชุกชุมมากขึ้น ปากท้องปัญหาสำคัญคือเรื่องของปากเรื่องท้อง ครับ
อืม
สินค้าจะหายากบางตัวนะครับ บางตัวจะหายากโดยเฉพาะเชื่อเหลือเกินว่าข้าวแพง
ข้าวแพง
ครับ